งานวิจัยชี้คนไข้หญิงเสี่ยงเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 32% หากเข้ารับการผ่าตัดจากศัลยแพทย์ชาย ข่าวจากแคนาดา รายงานโดยข่าวสดและ BBC ไทย หากจะต้องเข้ารับการผ่าตัด หลายคนอาจจะไม่เคยคำนึงถึงเรื่องที่ว่าศัลยแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดให้เราจะเป็นชายหรือหญิง แต่หากคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องคิดทบทวนถึงปัจจัยนี้ เพราะมันอาจจะช่วยรักษาชีวิตของคุณได้ เนื่องจากงานวิจัยล่าสุดของแคนาดาพบหลักฐานบ่งชี้ว่าผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 32% หากเข้ารับการผ่าตัดจากหมอผู้ชายเมื่อเทียบกับหมอผู้หญิง นายแพทย์คริสโตเฟอร์ วอลลิส ผู้นำทีมวิจัยครั้งนี้ให้สัมภาษณ์กับ BBC ว่าไม่สามารถอธิบายได้ถึงสาเหตุของเรื่องนี้และกำลังทำการศึกษาเพิ่มเติม ดังนั้น BBC จึงสอบถามความเห็นของบรรดาศัลยแพทย์หญิงว่าทำไมคนไข้หญิงถึงอาจปลอดภัยกว่าเมื่อเข้ารับการผ่าตัดโดยพวกเธอ การเข้าใจความเจ็บปวด งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ JAMA Surgery ชิ้นนี้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลคนไข้กว่า 1.3 ล้านคนที่เข้ารับการรักษาจากศัลยแพทย์ 2,937 คนในรัฐออนแทรีโอของแคนาดาระหว่างปี 2007 ถึง 2019 ผู้จัดทำอ้างว่านี่คืองานวิจัยชิ้นแรกที่ตั้งสมมติฐานว่าด้วยความสอดคล้องระหว่างเพศของคนไข้กับศัลยแพทย์และผลของการผ่าตัด งานวิจัยชิ้นนี้ไม่ได้ฟันธงแน่ชัดว่าเหตุใดคนไข้หญิงจึงมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเมื่อเข้ารับการผ่าตัดจากหมอผู้ชาย แต่ได้อ้างอิงถึงคำอธิบายจากตำราที่มีอยู่ในปัจจุบัน ณ Emerson Hospital แพทย์หญิงโอนิก้า วิลเลียม อธิบายว่าหมอผู้ชายมักคิดว่าผู้หญิงมีความกังวลและตีโพยตีพายเรื่องอาการเจ็บป่วยมากกว่าผู้ชาย ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่ค่อยให้ความสนใจเวลาที่คนไข้หญิงบ่นถึงอาการเจ็บป่วยภายหลังจากการผ่าตัด ข้อสันนิษฐานหนึ่งที่อาจช่วยอธิบายผลการวิจัยนี้คือมุมมองความเข้าใจเรื่องความเจ็บปวดที่แตกต่างกันระหว่างชายและหญิง โดยพบว่าหมอผู้ชายมักประเมินความรุนแรงของอาการป่วยของคนไข้หญิงต่ำเกินไป แพทย์หญิงโอนิก้า วิลเลียม ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินปัสสาวะจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยทัฟต์ในนครบอสตันของสหรัฐเห็นด้วยกับข้อสันนิษฐานนี้ เธออธิบายให้ BBC ฟังว่าหมอผู้ชายมักมีอคติและมองข้ามคำโอดครวญของผู้หญิง พวกเขามักคิดว่าผู้หญิงมีความกังวลและตีโพยตีพายเรื่องอาการเจ็บป่วยมากกว่าผู้ชาย ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่ค่อยให้ความสนใจเวลาที่คนไข้หญิงบ่นถึงอาการเจ็บป่วยภายหลังการผ่าตัด ส่งผลให้ความรุนแรงของโรคถูกเพิกเฉยและลดทอนความสำคัญลง แพทย์หญิงเจนนิเฟอร์ สวอน ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมหลอดเลือดที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเวลเฮลท์ในนิวยอร์กมีความเห็นตรงกัน เธอคิดว่าอัตราการเสียชีวิตของคนไข้หญิงที่สูงขึ้นเมื่อรับการผ่าตัดจากหมอผู้ชายนั้น เป็นเพราะศัลยแพทย์ชายมักไม่เชื่อหรือไม่ให้ความสำคัญกับความกังวลและอาการของคนไข้หญิง ทัศนคติ แพทย์หญิงแนนซี่ แบ็กสเตอร์ ศัลยแพทย์ลำไส้ใหญ่ที่โรงพยาบาลเซนต์ไมเคิลแห่งมหาวิทยาลัยโตรอนโต ก็เชื่อว่าผู้คนมักจะละเลยความเจ็บปวดของผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย แต่ก็ชี้ว่าอาจมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย แพทย์หญิงแนนซี่ แบ็กสเตอร์กล่าวว่าเวลาที่ผู้คนนึกถึงศัลยแพทย์พวกเขามักนึกถึงผู้ชาย เธอกล่าวกับ BBC ว่าอาจมีความแตกต่างระหว่างศัลยแพทย์ผู้ชายและผู้หญิงในแง่ของการตัดสินใจ และวิธีการปฏิบัติต่อคนไข้หญิงและคนไข้ชาย แพทย์หญิงแบ็กสเตอร์อ้างอิงถึงงานเขียนของการประเมินคนไข้ที่ร้องเรียนถึงความผิดปกติทางหัวใจ ซึ่งมีข้อมูลบ่งชี้ว่าศัลยแพทย์หัวใจหญิงมักจัดการกับคนไข้หญิงได้ดีกว่าศัลยแพทย์หัวใจที่เป็นผู้ชาย ส่งผลให้การรักษาได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า แต่ขณะเดียวกัน เธอก็ชี้ถึงการที่สังคมมีทัศนคติแตกต่างกันระหว่างแพทย์หญิงและแพทย์ผู้ชาย โดยยกตัวอย่างว่าศัลยแพทย์หญิงมักถูกลงโทษ หากผลลัพธ์ในการรักษาออกมาไม่ดี โดยผู้คนมักโทษความล้มเหลวที่เกิดขึ้น เป็นผลสืบเนื่องจากทักษะในการทำงานของพวกเธอ แต่หากศัลยแพทย์ชายมีผลการทำงานออกมาไม่ดี ผู้คนกลับมองว่าเป็นเรื่องโชคร้ายที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ การสื่อสาร แพทย์หญิงวิลเลียม ชี้ว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยอธิบายงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือ การที่แพทย์หญิงมีความฉลาดทางอารมณ์ ความเอาใจใส่ และทักษะการสื่อสารที่ดีกว่า แพทย์หญิงคิม เทมเพิลตัน ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกที่ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแคนซัสเชื่อว่าวิธีการที่ศัลยแพทย์หญิงเข้าหาคนไข้อาจช่วยอธิบายถึงความแตกต่างนี้ เธอระบุว่าการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหมอกับคนไข้เป็นสิ่งจำเป็น เพื่อช่วยให้คนไข้รู้สึกสบายใจที่จะเปิดเผยข้อมูลที่อาจมีความสำคัญต่อการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสม งานวิจัยชิ้นนี้ก่อนหน้านั้นพบหลักฐานบ่งชี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างหมอกับคนไข้อาจไม่ดีเท่าที่ควร หากคนไข้ที่เป็นผู้หญิงและหมอที่ทำการรักษาเป็นผู้ชาย ในงานวิจัยชิ้นล่าสุดนี้เผยให้เห็นว่าคนไข้หญิงมักไม่ค่อยแจ้งถึงอาการเจ็บปวดหรือภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดให้หมอผู้ชายทราบ แพทย์หญิงสวอนเห็นด้วยกับเรื่องนี้ คนไข้หญิงอาจกลัวศัลยแพทย์ผู้หญิงน้อยกว่า ดังนั้นจึงมักสื่อสารพูดคุยด้วยอย่างเปิดเผย และเชื่อฟังคำแนะนำมากกว่า ความไม่สมดุลระหว่างศัลยแพทย์ชายและหญิงในการผ่าตัดคนไข้กว่า 1.3 ล้านรายในรัฐออนแทรีโอพบว่า 57% ของคนไข้เป็นผู้หญิง แต่ศัลยแพทย์ที่ทำการผ่าตัดกลับมีผู้หญิงอยู่ไม่ถึง 11% นายแพทย์วอลลิสหัวหน้าผู้จัดทำวิจัยชิ้นนี้เน้นย้ำว่า ผลการศึกษาแสดงให้เห็นแนวโน้มของระดับประชากร และไม่ได้หมายความว่าคนไข้หญิงจะต้องมีอาการแย่เมื่อรักษากับศัลยแพทย์ผู้ชายเสมอไป นอกจากนี้งานวิจัยยังเผยให้เห็นถึงสัดส่วนที่แตกต่างกันมากระหว่างศัลยแพทย์ชายและหญิง โดยในการผ่าตัดคนไข้กว่า 1.3 ล้านรายในรัฐออนแทรีโอพบว่า 57% ของคนไข้เป็นผู้หญิง แต่ศัลยแพทย์ที่ทำการผ่าตัดกลับมีผู้หญิงอยู่ไม่ถึง 11% สัดส่วนของศัลยแพทย์หญิงที่น้อยเช่นนี้ สร้างความเศร้าใจให้แก่แพทย์หญิงสวอน เธอกล่าวว่าหากเป็นเรื่องจริงที่ว่าคนไข้หญิงมักจะมีผลการรักษาที่ดีกว่าเมื่อเข้ารับการผ่าตัดจากหมอผู้หญิง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เราจำเป็นที่จะต้องผลิตศัลยแพทย์หญิงเพิ่มขึ้นในสาขาต่างๆ เพื่อรองรับคนไข้หญิง ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในแคนาดา แต่ยังมีในหลายประเทศ หนึ่งในนั้นคือสหราชอาณาจักรที่มีผู้ชายเลือกเรียนเป็นศัลยแพทย์มากกว่าผู้หญิง แพทย์หญิงวิลเลียมสรุปว่าผู้หญิงที่เลือกทำอาชีพนี้มักเผชิญกับปัญหาการเหยียดเพศ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอได้ประสบเจออยู่แทบทุกวัน ดังนั้นการขจัดปัญหาการเหยียดเพศและอคติทางเพศ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยดึงดูดให้ผู้หญิงเข้าสู่วิชาชีพนี้มากขึ้น แต่สำหรับตอนนี้ดูเหมือนแพทย์หญิงแบ็กสเตอร์จะพูดถูกว่าเวลาที่ผู้คนนึกถึงศัลยแพทย์ พวกเขาจะมักนึกถึงผู้ชาย สำหรับข้อมูลใน Revelation ในงานวิจัยหนึ่งพบว่าหมอผู้หญิงจะจ่ายยาอย่างระมัดระวังมากกว่าหมอผู้ชายด้วย หมอผู้หญิงจึงอาจจ่ายยาปฏิชีวนะน้อยกว่า และจ่ายยาตัวที่แรงน้อยกว่า ในขณะที่หมอผู้ชายนั้นจะจัดให้อย่างเต็มที่เพื่อให้โรคหายไปเร็วๆ โดยไม่คำนึงถึงผลข้างเคียงจากยาปฏิชีวนะ นอกจากนั้นพฤติกรรมที่ดูถูกคนไข้หรือแม้แต่การหัวเราะเยาะความคิดเห็นของคนไข้ก็ยังพบได้เป็นเรื่องปกติในหมอผู้ชายอยู่แล้วด้วย